สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านนะครับ FC ฝั่งหนึ่งครับพี่น้องนะครับ ดิ้นกันใหญ่นะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กนำทีม พาลูกๆค่ายโตเกียวมิวสิค บุกเวิร์กพอยต์ครับ อัดรายการสามรายการรวดครับ มื้อนี้ครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็สิเห็นแล้วครับพี่น้อง บางช่วงนี้มีไลฟ์สดพร้อมเด้อพี่น้องนะครับ รายการสดนะครับ FC เห็นทั่วประเทศนะครับ แล้วก็บอสบิ๊กลาวได้โพสต์แบบซี่เลยนะครับ บอกว่าผู้นำที่ดีไม่เคยทอดทิ้งลูกๆนะ วันนี้พามาฉายแสงที่เวิร์กพอยต์ ป๊าด พี่น้อง บอสบิ๊กก็โพสต์แบบซี่เลยนะครับ แต่ว่า FC อีกฝั่งหนึ่งบ่พอใจครับพี่น้องนะครับ ออกมาคอมเมนต์แซะบอสบิ๊กแบบซี่นะครับ บอกว่า ไสล่ะกระเทยน้อยสองคนนั่นน่ะ คือบ่มา อย่าบอกนะ ติดเรียน ซีแกมลีโอ หมดราคา ป๊าด พี่น้องนะครับ FC ฝั่งนั้นเข้ามาแซะบอสบิ๊กทันทีนะครับ หลังจากที่ไปรายการแล้วบ่เห็นน้องซีแกม น้องลีโอนะครับ น้องเขาติดงานนะครับ บ่ได้มาครับทุกท่านนะครับ แล้วก็ติดสอบพร้อมครับพี่น้อง แล้วก็แบ่งหน้าที่กันมานะครับ แต่ FC ฝั่งนั้นน่ะออกมาแซะครับพี่น้องนะครับ อิจฉาหรือเปล่า หรือว่าทำไม่ได้เหมือนเขาหรือไม่ อันนี้ก็บ่แน่ใจครับพี่น้องนะครับ พอคอมเมนต์นี้ออกมานะครับ ก็มีเพจข่าวหลายเพจเพิ่นเอาไปลงครับ โดยเฉพาะเลดี้พรทิพย์นะครับ เพิ่นก็เอาไปลงคือกันกับคอมเมนต์นี้ครับพี่น้อง เลดี้ก็บอกว่าพาดหัวแบบซี่ บอกว่าดิ้นกันใหญ่นะครับ แล้วก็ลาวก็บอกว่าแบบซี่พร้อม ไปฟังกันครับ
แหม แม่มึงทำไม่ได้เหมือนเขา มึงก็อย่าดิ้นสิ มึงก็อย่าร้อง แหม ทำไม่ได้เหมือนเขาแล้ว หอนกันเชียร์
นั่นแหละครับ เลดี้ก็ฟาดกับ FC ฝั่งนั้นนะครับ ทันทีครับพี่น้อง หลังจากมาแซะน้องลีโอกับน้องซีแกมนะครับ แล้วก็ FC ทางฝั่งของบอสบิ๊กก็เข้าไปคอมเมนต์คือกันครับ บอกว่าไม่ได้ขี้เล็บ ผลงานก็ไม่มี สู้บอสบิ๊กไม่ได้นะครับ บางท่านก็บอกว่า โอ้ย อิจฉาเขาก็เลยมาแซะเขาเนาะนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย ไปด้อยค่าเด็ก บ่มีราคาพะนะ เขาดังกว่าจุดๆๆอีกนะนะครับ แม่นครับ น้องลีโอ น้องซีแกมเนี่ยเก่ง แล้วก็ค่อนข้างมีฝีมือครับพี่น้องนะครับ ไปบอกว่าน้องเนี่ยบ่มีราคานี่มันก็บ่แม่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็น้องเนี่ยมีงานเดี่ยวพร้อมครับ คอยเบิ่งครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอาทิตย์นี้เด็กๆ มัธยมสอบจ้านะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าติ่งอีเบี้ยวอิจฉาอีกแล้วนะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้ย เด็กน้อยอิจฉาเด็กน้อยตีนะครับ ป๊าดพี่น้อง FC บอสบิ๊กเดือดสุดๆ นะครับ หลังจากมี FC ฝั่งนั้นเข้ามาฟาดแบบซี้นะครับ บ่ยอมครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ แล้วถ้ามีข่าวสารดีๆ มาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ